แกงหน่อไม้กินเที่ยงค่ะ ใส่ผักหวานหลายๆนี่ก็สิได้ใส่แต่ยอดผักหวานเนาะวะผักหวานป่าค่ะ
จ้ะ
จ้าผักหวานป่าสดๆหน่อไม้พี่อ่อนไปสับมาค่ะมื้อเช้านี่ก็เลยนัดกันเที่ยง
คิดฮอดนอนนั่นนะ
เนาะเด้
นอนที่เขาไปเอา
อ๋อ
<laughs>
มันก็ช่วงเข้าฤดูกาลหน่อไม้เข้ามาอีกแล้วค่ะพากันแกงหน่อไม้กินเที่ยงหน่อบักใหญ่ค่ะพี่อ่อนไปสับหน่อไม้ไผ่บ้านบ่ฮึว่านี่
จ้าน้ำไม่ไปบ้าน
จ้าหน่อไม้
น้ำไม่ไปบ้านจ้า
ไผ่บ้าน หน่อแซ่บๆค่ะต้มโอ้ยแซ่บ
ก่อนได้มันซุ่มมันก็ออกก่อนหมู่
แม่นเพราะว่ามันฝนเริ่มตกแล้วเนาะ
จ้า
ตกหน้าเดือนห้าเดือนเข้าแล้วค่ะเดือนห้าแล้วเดือนสี่เดือนห้า ที่เตรียมแล้วค่ะซอยหน่อไม้ กับน้องวลินค่ะสิพากันแกงกินเที่ยง
อย่างฮ้อนๆกับพุงพระเจ้าเท่ากัน
เนาะเดี๋ยวเตรียมหุงข้าวเจ้าไว้
อ๋อเข้าอยู่บ้านเพิ่นก็ไหลตัว คือสิให้มันเข้ากันเนี่ย
เอาแบบเปิ้ลใหญ่ๆเลยเนาะ
แม่น
แบบนี้เลยเปิ้ลใหญ่ๆเลยค่ะ มันจังแซ่บ
ดีนะมันบ้านเฮานี่หาของกินได้ง่ายเนาะ ไปทงไปท่าได้ปลาได้หน่อไม้ได้หยังมากินกันเนาะ หากินง่าย
หุงข้าวเจ้าแล้วก็ใส่ลูกโดดมี
ลูกโดดมีไว้อยู่น่ะ ใส่ลูกโดดนำ
ไปน้ำไม่ได้เก็บบ้านบ่เธอ
บ่รีบ
รีบเนี่ย
จ้ะฟ้าวหลาย เอา พอดีนะเพิ่นว่าสิเอารถไปยืมรถไปใส่บักโมมาให้ ไอ้ดง เจ้าของก็ทั้งห่วงของมันหลายมื้อเนาะหยุดหลายมื้อสงกรานต์ ก็เลยต้องฟ้าวไปฟ้าวมา กินข้าวแล้วไปเนาะไปเนาะไปงมหอยเนาะ
จ้าโอเค
เดี๋ยวไอ้พุ่มก็จะได้หัวเราะอีกเอ้ยในนี่ก็เน่าในนี่ก็เน่าอีก
เว้ากันไว้ค่ะพากันกินข้าวเที่ยงแล้วสิพากันไปงมหอยน้ำรถ หลังช่วงเทศกาลสงกรานต์ผ่านไปเข้าโหมดการทำงาน แกงหน่อไม้ค่ะ
ปลาอยู่แก่นั่นก็ขอนปลาลูกคอกตัว
นี่จังได
อยู่ทุ่งนานะแกไอ้ทาง
อ๋อ
นั่นน่ะ
ที่เข่าลงไปติ
จ้าที่น้ำไหลเข้า
เข่าเหลืองแล้วบ่เริ่มแก่แล้วบ่
อุ้ยของเพื่อนเหลืองกล้วยเลยเด้อน้าข้างกันนั่นทางย่างไปนะ
เอ้าของเฮา เอ้า ของเฮาคือน้ำนั่นเทศนา
เข้าฉันมันซ่ามันซ่าตั้งแต่พันมันพุ่นน่ะเพราะว่า
อายุมัน
แม่น
อายุพัน ของเพิ่นอาจสิอายุเร็วกว่าเฮา
จ้า ของเพิ่นโอ้งามแน่นป้อล้อเลี้ยงของเพิ่นน่ะปีหน้าตั้งท่าเอาไหมปีนี้พันเข้าบ่นั่นมันช้าโพด เอาเปลี่ยนพันธุ์ใหม่
บ่ปานใดติ
จ้าเปลี่ยนพันธุ์ใหม่ อันใดว่าย้อนหักอยู่เนี่ย
บ่ต้อง
บ่มันมีย้อนหักอยู่ตัว ว่าเออว่ามันเถอะไหลเลย
เอาอย่างก็ได้ ฝานนิ่มแล้วบ่ตัดก้นแล้วบ่
เป็นเนาะกาลเวลาผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะ
หน่อยใหญ่แซ่บๆได้สอเป็นว่าเปลือกอะ
จ้ะมันจะได้ปอกง่ายกว่ากันอดใจ นี่
ผักหวาน นี่ฟานค่ะ แซ่บๆยามฤดูกาลมานี่มันก็เนาะอยู่แล้วหน่อไม้
เสียดาย จ้ะมันก็มีพอได้กินเลย
อันนี้ค้อมป่องป่องมันสิบ่ใหญ่หรือนั่นเขียวๆนะ เราบ่สับออกจักหน่อยนะเปียง สับตรงป่องเขียวมันออกนะ
อยู่เนาะ
จ้ะ เราค่อยเหลืออันปลายๆทางนี้เราค่อยฝานเอา ตัดตรงนี้มันออกแล้วฉันก็สิฝานเอาตรงนี้นะ แล้วก็ตัดออกป้องมันออกเลยมันแข็ง
ที่ฉันว่าให้เจ้าจับฝานจังซี่มันจับยาวฝานง่ายกว่ากันเด้ก็สิบ่ตัดอ่ะ
เฮ็ดบ่ เด้เอาว่าวลินฝานดูฝานเอา
จ้า
ไปเตรียมยานางให้น้องวลินฝานอันหน่อใหญ่ๆนี่ค่ะ
จ้ะ
อ่ะฝานที่นี่เนาะ
จ้าฝานกัน
เอออ่ะ
เดี๋ยวเขาลิ้มเปลือกลิ้มมันกัน
อันแดงเขียวๆที่แข็งๆยาวมันตัว
จ้าจ้า
ตัดแต่นอนี่เห็นบ่ตัดแต่หม้องนี้เห็นบ่
จ้า
เฮ็ดเปิ้นใหญ่ๆเออแบบนั้นแหละ
ตรงนี้แหม่ เหรอ
เออเออนั่นเห็นว่านั่น
เอิ้นพี่ป้อนน้ำปะ
ไปสิเอิ้นอยู่สิเอิ้นอยู่สิโทรเอิ้นกันอยู่ แกงหน่อไม้
นี่กัน เอาไปซาวเกลือมที่ได้ออก
เพิ่นก็เลยซื้อปลาหมึกหวานที่น้องมื้อนี้น้องวลินบ่ขายค่ะพักผ่อนหลังเทศกาล
จ้า มีพักผ่อน
พี่อ่อนก็เลยไปหาหน่อไม้มาให้แกงกินเที่ยงซะ
มื้อนี้แล้วก้าวขาใดออกบ้านมื้อแล้วก็หมานน้ำใหม่แล้วมื้อนี้
เนาะเพิ่นได้หลายๆเด้อค่ะมื้อนี้ เพิ่นก็เลยมอบหน้าที่ให้
แล้วก็บ่ชวนลูก
น้องวลิน
ลูก
น้องวลินก็สิได้โชว์ฝีมือแกงหน่อไม้
อ๋อ
เลาไปเบิ่งนาเลา
อ๋อเราไปเบิ่งนาแล้วเลย
แต่เช้า จ้าเลยเตลิดเบิ่ง
หา
อยู่นออยู่
อืม
นาเลา นาพี่อ่อนเองเพิ่นมีกอเพิ่นมีกอ
ใครเนี่ย ใครเนี่ยงูเหลี่ยมนอนหลับเนาะ พูดน้อยๆหมุนป้าน้องใหม่อะ <laughs>
ฝานแล้วเตรียมเครื่องเรียบร้อยค่ะตอนนี้ก็คือเอาหน่อไม้มาคลุกใส่กับเกลือแล้วค่ะ ผักคะ ผักหวานผักหวานป่า คั้นน้ำยานางต้มรอหม้อยานางให้มันเดือด เดี๋ยวเราจะได้มาปรุง หน่อไม้บ่ต้มค่ะหน่อไม้แบบ คั้นเอาเลยคั้นใส่เกลือแล้วเราก็สิไปต้มใส่กับน้ำยานางแกงใส่น้ำยานางเดือด
เอาลงเลย
เครื่องแกงมื้อนี้มีหลายอย่างแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ ข้าวโพด ข้าวโพดสดๆค่ะน้องวลินเอามาจากบ้าน แกงใส่หน่อไม้ เพื่อจะไปเพิ่มความเข้มข้นของน้ำ
เปิดสร้างลมมันบุ้ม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 กินไปหน่อยนัวนัว
บ่ให้บุ้ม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 เด้
เออ
ล้มนี่แหละ
เพิ่มความนัวนะคะ น้ำ นอกจากนัวน้ำข้าวเบียร์ แล้วก็ น้ำยานางเราเพิ่มความเข้มข้นคือ ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียว แต้มม่วงใช่ไหมคะเนี่ย
นี่ลมนี่ บรรยากาศน่ะนอนเว้นห่มไม้แล้วลมดีกันนะ
แกงหน่อไม้ค่ะ สูตรฝีมือน้องวาลินพากันฝาน แกงแล้วเรียบร้อยพร้อมที่จะ กินเนาะค่ะ แกงใส่ผักหวานใส่ข้าวโพด ข้าวโพดดิบฝานใส่แซ่บๆ น้ำเข้มข้นดีค่ะ ชิมรสชาติแซ่บ ไปค่ะ ทีนี้เราไปกินนำกันเนาะค่ะ น้องวาลินปรุงแล้วเรียบร้อยค่ะพร้อมกับไข่เจียวฮ้อนๆค่ะ ตอนกลางวันแซ่บๆ ไข่เจียวพร้อมเสิร์ฟ
มีสองอย่างครับ
ไข่เป็ด เออจ้ะ ทอดไข่เจียวไข่เป็ด แซ่บๆ กินเลย แซ่บด้วยเนี่ย พ่อน้ำอันพริกมาเพียงวาลินเอาน้ำพริกมาเพียง ได้ราดเป็นนั่นน้ำพริกแซ่บแซ่บเอาตั้งเลยตั้งไหนก็ได้
ตั้งนี้เนาะ
ตั้งไหนก็ได้
เดี๋ยว มาเยอะนะทำไมมาเลย
เอาเลย
โอ้ เอาเลยจังไหนไก่แท้
แตงไทยแตงไทยลูกใหญ่ๆเดี๋ยวเอาอัน
จ้า แต่เราบ่มักผักคะ
บ่
อีตัวอยู่บ้านเก็บมาน้องมัน
ยายก็เอามา
ของโต
ยายไปอั่นเอาทำไปใส่ไว้สั่ง
แซ่บ
ผักลาย
แต่ว่าแต่แซ่บอยู่เด้อนะเอื้อยเดี๋ยวบ่ลองชิมเบิ่ง
เอาก็ยังว่ากินอิ่มบ่ได้มา
ว่ามันรถไอ้
บ่
สู่
เบนซ์เด้อ
อ่ะแม่นบ่
คือบ่เอิ้นเลื่อนมันเด้น่ะ
บ่รู้แต่ว่ามันอยู่บ้านนะ
นั่นล่ะ
เห็นรถมันจอดอยู่เนาะ
บ่เออเดี๋ยวโทรเอิ้นก่อนนะ
เอิ้นมากินแกงอะไรไหม
แกงหน่อไม้ แซ่บๆ
ฟิลเลอร์นะนุ้ยเขาฉีดฟิลเลอร์ให้มันขาวนะ
ฟิลเลอร์อ๋อ
แซ่บค่ะตบท้ายด้วย
โฆษณาในเฟซบุ๊ก
อืมฟิลเลอร์
แตงโม
ฟิลเลอร์เขากับพวกอันฉีดโบท็อกซ์ให้หน้าคม
ไม่ได้กินแตงไทยเลยอะ
ป่านงูเหลี่ยมจุกเงี้ยได้ปะเนี่ย
<laughs> อิ่มเลยบ่
อิ่มเลยติ่งทิ้งก็บ่ได้ ป้ารอเขาในจานมันนี่